สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์นาวินอีกเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ผมก็ยังคงเกาะติดข้อมูลข่าวสารเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณปราสาทตาเมือนธมซึ่งอยู่ในพื้นที่บ้านคันนาสามัคคีหมู่ที่ 8 ตำบลบ้านตะเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เรื่องนี้ถือได้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญจริงอยู่แม้ว่าประชาชนคนของเขมรหรือว่าประชาชนคนของกัมพูชาเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่เล็กนิดเดียวแต่สำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยรวมทั้งผมเนี่ยนะครับมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องระดับประเทศ หากพี่น้องได้เกาะติดข้อมูลข่าวสาร ในช่วงเดือน ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา ผมก็เคยทำคลิปให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบว่าทหารของกัมพูชามันได้นำประชาชนคนของกัมพูชาหรือว่าคนของเขมรเนี่ยบุกรุกเข้ามาร้องเพลงที่หน้าปราสาทตาเมือนธม เคยมาแล้วพี่น้อง ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่เคยมาซึ่งการทำข้อมูลข่าวในครั้งนั้นไม่มีสื่อโซเชียลไม่มีสื่อหนังสือพิมพ์หรือว่าสื่อโทรทัศน์เนี่ยให้ความสนใจมันมีช่องผมที่เข้าไปเกาะติดข้อมูลข่าวสารแล้วก็นำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังบอกว่าทหารของกัมพูชาเนี่ยได้นำประชาชนคนของกัมพูชาหรือว่าคนของเขมรเนี่ยมาร้องเพลงชาติของเขมรบริเวณหน้าปราสาทตาเมือนธม ครั้งนั้นมีพี่น้องเข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนี่ยหลายหมื่นคน ถ้าพี่น้องที่เป็น FC ตัวจริงพันธุ์แท้ของผมเนี่ยจะเห็นว่า ข้อมูลข่าวสารพวกนี้ผมได้เกาะติดตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ในพื้นที่ปราสาทตาควายอย่างเงี้ยนะครับผมก็เกาะติดข้อมูลข่าวสารจนกระทั่งมันก็มาเกิดเรื่องอีกจนได้นะครับเท่าที่มีข้อมูลข่าวสารบอกว่าเมื่อวานนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยได้เห็นเอกสารฉบับหนึ่งซึ่งกองบัญชาการกองทัพภาคที่2เนี่ย เขาได้นำเผยแผ่แต่ว่ามันเป็นเอกสารฉบับเดิมก็คือฉบับ เดือนตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาเป็นเอกสารที่ทางกองบัญชาการกองทัพภาคที่2เนี่ยเขาทำหนังสือประท้วงไปที่กัมพูชานั่นเห็นไหมพี่น้องถ้าข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้มันไม่โด่งดังขึ้นมาในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์รับประกันได้ว่าข้อมูลข่าวสารพวกนี้มันไม่หลุดออกมาพี่น้องมันไม่หลุดออกมา เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้สื่อโซเชียลของเราเนี่ยช่วยเกาะติดข้อมูลข่าวสารในเรื่องที่เขมรนะครับพยายามที่จะลุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยด้วยนะครับคือทางภาคเหนือใช่ไหมเราก็เคยเกาะติดข้อมูลข่าวสารเรื่องว้าแดงได้รุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเข้ามาที่ดอยหัวม้าฐานหนองหลวงและพื้นที่แยกย่อยกว่า9ฐานในพื้นที่อำเภอปายอำเภอปางมะผ้าของจังหวัดแม่ฮ่องสอนต่อมาทางว้าแดงเนี่ยก็ได้รุกล้ำอาณาเขตในพื้นที่อำเภอเวียงแหงของจังหวัดเชียงใหม่จริงๆแล้วในพื้นที่ตะเข็บชายแดนทางภาคเหนือเนี่ยมันมีการลุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยเข้ามา แต่ทหารในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่3โดยเฉพาะผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ให้ความสนใจ ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบว่าเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมของอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เนี่ยผู้บัญชาการกองทัพภาคที่2เนี่ยนะครับก็ออกมาพูดออกมาโต้แย้งทันทีจากนั้นมีการทำหนังสือประท้วงในทันทีนั่นก็หมายความว่า ท่านแม่ทัพภาคที่2เนี่ยให้ความสนใจในเรื่องราวเหตุการณ์ตามตะเข็บชายแดนในกรณีที่ ผู้นำทางทหารของเขมรเนี่ย ได้นำประชาชนคนเขมรมาร้องเพลงชาติที่หน้าปราสาทตาเมือนธมเนี่ย ผู้บัญชาการกองทัพภาคที่2เนี่ยเขาให้ความสนใจจากนั้นมีการทำหนังสือประท้วงในทันทีมีการเคลื่อนกำลังพลพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปในพื้นที่ทันที อันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอชมเชยท่านแม่ทัพภาคที่2ที่ไม่ปล่อยปละละเลยนะครับหลังจากที่มันมีเรื่องราวมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย ท่านก็ใส่ใจ สั่งให้แม่ทัพน้อยให้ผบ.กองกำลังสุรนารีเดินทางเข้าไปในพื้นที่นะครับเมื่อคืนก็มีข่าวอยู่นะครับว่ามีผู้บังคับบัญชาระดับสูงก็เดินทางเข้าไปในพื้นที่ในทันทีเช่นกันเรื่องนี้ถือว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญอยากจะให้กองบัญชาการกองทัพภาคที่3เนี่ยนะครับดูกองทัพภาคที่2เอาเป็นเยี่ยงอย่างด้วยจริงอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่มีการสั่งให้กำลังพลทางทหารเนี่ยใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ต่อกองกำลังทหารของกัมพูชา แต่มันมีความใส่ใจพี่น้องนึกออกไหมมันได้ใจพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เรื่องนี้ถือว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็มีข้อมูลข่าวสารบอกว่ากองทัพอากาศเนี่ยเขาได้ส่งเครื่องบิน F-16 เนี่ยบินลาดตระเวนตามตะเข็บชายแดนไทยก็คือบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีจากนั้นมีการทำโซนิกบูมตุ้มตุ้มตุ้มทำให้ประชาชนคนในพื้นที่ทั้งฝั่งไทยของกัมพูชาด้วยนะครับก็มี การตื่นตระหนกแล้วก็ตกใจนะครับอันนี้เป็นข้อมูลข่าวซึ่งไม่แน่ชัดว่ามันจริงเท็จประการใดแต่ก็ทำให้เห็นว่านะครับกองบัญชาการกองทัพภาคที่2กองทัพอากาศเนี่ยเขามีความจริงจังมีความจริงใจที่จะปฏิบัติภารกิจปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยต้องให้ความสนใจนะครับขณะนี้ก็มีข้อมูลบอกว่าทหารในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่2เนี่ยก็มีการเพิ่มเติมกำลังเข้าไปในพื้นที่สถานการณ์อย่างนี้นะครับมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติสุข เพราะว่าการเดินทางเข้ามาของเจ้าเนี้ยวงเนี่ยนะครับพลตรีเนี้ยวงเนี่ย มันเหมือนว่ามันมีคำสั่งจากผู้ใหญ่ในประเทศกัมพูชา ไม่แน่ใจว่านะครับจะเป็นท่านใดกันแน่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นฮุนมาเนตหรือว่าเป็นฮุนเซนแต่ว่าการเดินทางมาของพลตรีเนี้ยวงในครั้งนี้นะครับก็สร้างประเด็นที่ให้มันโด่งดังไปทั่วโลกได้เช่นกันเพราะว่าสื่อหนังสือพิมพ์สื่อโทรทัศน์แล้วก็สื่อโซเชียลสื่อออนไลน์เนี่ยนะครับก็ร่วมกันประโคมข่าว เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งที่พี่น้องประชาชนคนไทยซึ่งอยู่ในโลกใบนี้ต้องให้ความสนใจเพราะว่าถ้าพวกเราประชาชนคนไทยละเลยเพิกเฉยเนี่ยนะครับรับรองได้ว่าปราสาทเล็กปราสาทน้อยต่างๆที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนไทยอยู่บริเวณเทือกเขาพนมดงรักเนี่ยจะต้องกลับกลายไปเป็นของกัมพูชา เพราะว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับเขามีความพยายามที่จะนะครับบอกว่าพื้นที่บริเวณแถบนั้นมันเป็นพื้นที่ของเขามันเป็นอาณาจักรของเขาแต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นพื้นที่ของประเทศไทยมันเป็นแผ่นดินไทยมันเป็นราชอาณาจักรของประเทศไทยเพราะฉะนั้นนะครับพวกกัมพูชาหรือว่าพวกเขมรเนี่ยอย่าหยุดได้แล้วหยุดนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านฮุนมาเน็ตท่านฮุนเซนก็แล้วแต่สั่งให้ลูกน้องของท่านเนี่ยหยุดได้แล้วอย่ามาคุกคามอย่ามาลามปามประเทศไทย ผมเชื่อมั่นว่านะครับทหารไทยก็ไม่ยอมพี่น้องประชาชนคนไทยก็ไม่ยอมถึงแม้ว่าทางฝากฝั่งรัฐบาลเนี่ยจะออกมาพูดบอกว่าไม่มีอะไรเจรจากันแล้วตกลงกันแล้วมีการเข้าใจผิดกันอันนั้นนะครับก็เป็นเรื่องของท่านแหละรัฐบาลแต่ว่าพวกเราพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเราจะไม่ยอมนะครับคอยดูว่าสถานการณ์มันจะเป็นไปอย่างไรนะครับหากมันมีข้อมูลข่าวสารว่าเริ่มเข้ามาก่อกวนผมจะประกาศเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเดินทางไปที่ปราสาทตาเมือนธมในทันทีเช่นกัน เรื่องนี้นะครับผมไม่ปล่อยวางแน่พี่น้องเรื่องความมั่นคงเนี่ยเพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้อง FC นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังผมแล้วหากถูกใจนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับยูทูบเบอร์น้อยคนที่จะเข้ามาเกาะติดข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้และเดินทางเข้าไปในพื้นที่ อย่างกรณีในพื้นที่ทางฝากฝั่งอำเภอแม่สอดอำเภออุ้มผาง อำเภอโพพระของจังหวัดตากใช่ไหมผมเพิ่งเดินทางไปแล้วก็เพิ่งเดินทางกลับมาได้ไม่ถึง2วันแต่พอมาเห็นข้อมูลข่าวเรื่องที่ผู้นำทางทหารของกัมพูชาของเขมรเนี่ยแหละครับ นำประชาชนคนของเขากว่า20คนเนี่ยมาร้องเพลงชาติมันเรื่องอะไรของกัมพูชามันเรื่องอะไรของเขมรพี่น้อง ไม่เข้าใจนะครับพลตรีเนี่ยวงเนี่ยเอาสิทธิ์อะไร เอาสิทธิ์คำสั่งจากใครที่จะมาร้องเพลงบริเวณหน้าปราสาทตาเมือนธมซึ่งเป็นพื้นที่ของประเทศไทยยิงอยู่พวกท่านอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวมันเป็นพื้นที่ซับซ้อนมันเป็นพื้นที่ซึ่งยังไม่มีการปักปันแบ่งเขตแดนที่ชัดเจนแต่บริเวณดังกล่าวเนี่ยเทือกเขาพนมดงรักนะครับตั้งแต่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของประเทศไทยเพราะฉะนั้นนะครับอย่านะครับอย่าทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าครั้งหนึ่งในช่วงเดือนตุลาคม 2567 เนี่ยทหารของกัมพูชาก็ทำมาแล้วพี่น้อง ในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาเมือนปราสาทตาเมือนโต๊ดปราสาทตาควายในพื้นที่แถบนี้ ในช่วงปีพ.ศ. 2554-55 เนี่ยเกิดการปะทะกันอย่างหนัก ทางฝากฝั่งของกัมพูชาทหารกัมพูชาเนี่ย ได้รับความสูญเสียเสียหายเสียชีวิตค่อนข้างเยอะจนผู้นำของเขมรเนี่ยหลั่งน้ำตาร้องไห้ออกมาแทบจะเป็นสายเลือด ยังไม่เข็ดใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าหยุดได้หยุดเถอะนะครับอย่าเลยอย่าทำเลยในลักษณะนี้นะครับให้ทั้งสองประเทศเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอย่าให้เกิดกรณีข้อพิพาทเกิดขึ้น กรณีปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยพวกท่านก็ได้ไปแล้ว ศาลโลกเนี่ยก็พินิจพิจารณาแล้วก็สั่งการบอกว่า ปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยเป็นของพวกท่านท่านได้ไปแล้ว ท่านจะเอาอะไรอีกหยุดได้แล้วนะครับอันนี้นะครับขอแจ้งให้ทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยหยุดได้แล้วอย่าสร้างประเด็นอย่าสร้างปัญหาขึ้นมาอีกนะครับหากสร้างประเด็นสร้างปัญหาขึ้นมาอีกมันเป็นเรื่องระหว่างประเทศอย่านำเรื่องนี้มาล้อเล่นกับประเทศไทย ผมจะพยายามเกาะติดข้อมูลข่าวสารในเรื่องนี้หากมันมีข้อมูลข่าวสารใดๆเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันอีกวันนี้อัดอั้นตันใจเหลือเกินพี่น้องนะครับเพราะว่าอะไรเท่าที่ได้เห็นข้อมูลข่าวได้เห็นคงได้เห็นคลิปเนี่ยนะครับอัดอั้นตันใจแล้วก็ไม่พอใจพี่น้องจริงอยู่ถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช่ทหารที่ประจำการอยู่แต่ว่าผมเคยเป็นทหารที่เข้าไปรบรุกบุกบั่นประจันบานปกป้อง ประเทศชาติบ้านเมืองของเราและเคยช่วยเหลือเกื้อกูลไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนเขมรไม่ว่าจะเป็นทหารเขมรเนี่ยพวกเราเคยช่วยเหลือเกื้อกูลมาก่อนวันดีคืนดีนะครับอย่ามาแหวงกัดทหารไทยอย่ามาแหวงกัดประชาชนคนไทย